บ่อยากจากไปนี้น้องให้
ต้นละมือได้
ใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอทำไว้ มีเงินทองเมื่อไหร จะไปสู่ขอเอวบาง เสียง ที่ฟ้าเขา เรียกลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจ ยังอยู่กับนาง อยากแต่เจ้า นั่งเป็นไปเป็นตา สั่งนางมากับป่าอย่าลืม
เอาแล้วเอาแล้ว
วันนี้เราจะสนุกร่วมกันนะจ๊ะ วันนั้นกันนะพี่น้องเด้อ
สเต็ปความสเต็ป นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ป่าเต้า เรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนางไป
เฮียเฮีย
อยากแต่เดาแต่เดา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  สมเป็นงานเกษตรอยู่ดอกหมอลำผูกหอดต้นไม้เทิงเวที เอาลูกแค่นี้
เขาไปเศร้าโฮมปะ เศร้าโฮมเลยนะ
เราไม่ได้ดิ
เศร้าหงจะก่อน
เอาสัตว์เศร้ากับเศร้า
เอ้าไอ้แกจะไปเศร้าลำเพิ่นบ่
ขันเศร้าพอถืองาเสียมือเรื่องเด้อ
อยากเตะเดาเตะเดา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 
แล้วแต่สิเฮ็ดไปล่ะ
จะเป็นพ่อลูกน้องเองนะ
บ่ ก็บ่เคยเห็นจะเทือนนะ ป้าดอีหลาเจ้ามางามแท้เจ้ามาเป็นกระยอกแท้
ระวังน้องเขียวหมดออกมาเด้อ
ให้อ้ายหยอกได้เด้อคุณเด้อมื้อนี้ให้อ้ายหยอกแน่
หยอกเบิ้งหยอกเบิ้ง
มื้อนี้เมียอ้ายบ่มาให้อ้ายหยอกแน่
โอ้สัมพ่อ
เจ้าก็จะเป็นบ่อยากอายคนนอนอะไรยังมาอยู่กลางหมู่คักให้
มาอยู่แล้วก็บ่คอยซอยทำมาหากินปานใดได้นี่
เออเราบ่เต้นบ่หยังนี่มายืนเทะเลออยู่
ว่าเป็นหยังได้ตัดกระตัดบ่ได้แต่ได้ความกับความบ่ได้แล้วไม่ได้อยู่จังซี่
ตัดบ่ได้ดอกแล้วอยู่แบบนี้ถาวรแต่ว่าเฮามามือเดียว
แต่ว่าเรามีคาโตแพงเลยค่ะ
หลายปานไหนราคาทีอ่ะ
หมื่นหนึ่ง
งานเลย
โอ้ย
งานละหมื่น
ไปถามแม่
อันพูดจังสี่กับค่าโตแพงเนาะ
เจ้าหูบ่คอยว่าเราสิบ่มีชีวิตหอดความงานมือสุดท้ายนี่
พี่หยัง
ระเบียบก็เลยตัด
เอาระเบียบกันสิบ้านนี้สิ
มาดีแล้ว
ระวังเด้อ อันระเบียบเขาบ่เบื้องหน้าเบื้องหลังได้เขาขาทิมอย่างเดียว
ก็เฮาก็ไปหลายงานแล้วล่ะค่ะ
ระวังน้องคุณระวังจะได้เป็นฟืนเด้อเจ้าระวังโตดีๆ
เป็นเพื่อนเราจะได้ไปเป็นท่านแล้ว
อันใจเกินร้อยนี่อยู่น้ำกันได้อยู่ถือกันอยู่
ค่ะ
อ้าวเอาหยัง